พรีวิวพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลปะทะลูตันทาวน์ในศึกพรีเมียร์ลีก ลิเวอร์พูลยังคงเกาะกลุ่มหัวตาราง หายใจรดต้นคอไม่ห่าง เกมลีกนัดล่าสุด สามารถเปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ สามประตูต่อศูนย์ ส่วนในบอลถ้วยคาราบาวคัพ แม้ว่าจะส่งนักเตะชุดสอง ก็บุกไปเอาชนะบอร์นมัธ ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้ผลสำเร็จ เป็นทีมที่เล่นฟุตบอล เกมรุกดูสนุกเพลินตา มีทีเด็ดในจังหวะเข้าทำเจาะตาข่ายคู่แข่งได้ครบทุกเกม เกมรับช่วงที่ผ่านมาลงตัวมากขึ้น ไม่เสียประตูในลีกมาแล้วสองเกมติดต่อกัน แดนกลางกลายเป็นจุดแข็ง เต็มไปด้วยนักเตะพรสวรรค์สูง บวกกับนักเตะหน้าใหม่ ที่สามารถเล่นด้วยกันอย่างลงตัว เปลี่ยนจากรับให้กลายเป็นเกมรุก นำไปสู่การทำประตูได้อยู่หลายครั้ง โดยนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บ ไม่สามารถลงเล่นเกมนี้ได้ ได้แก่ติอาโก อัลคันทาร่า สเตฟาน บายเซติช และแอนดรู โรเบอร์สัน ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม ลูตันทาวน์แพ้ไปถึง สาม เสมอ หนึ่ง และสามารถเอาชนะได้ หนึ่ง ครั้ง ส่วนลิเวอร์พูลชนะไป สี่ ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง จาก ห้า เกมหลังสุด โดยความพร้อมก่อนเกมของลูตันทาวน์ ทีมของร็อบ เอ็ดเวิร์ด จะไม่มีชื่อของแมตต์ แอนเดอร์เซน แดนพอต แซมบิ โลคองกา และลิสเบิร์ก ที่ยังมีปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่ทั้งหมด ส่วนในรายของจอร์แดนคลาร์ก และอามารีเบล ยังคงต้องรอลุ้นความฟิตก่อนเกมจะเริ่มขึ้น การคาดเดา สิบเอ็ด ตัวจริงของหงส์แดงลิเวอร์พูลนั้นประกอบไปด้วย อาริซง เบเกอร์ ผู้รักษาประตู แบ็กโฟร์ ประกอบไปด้วยเทนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โน อิบราฮิมา โคนาเต้ เวอร์จิล ฟานไดค์ และคอตาซิมิคาส แดนกลางประกอบไปด้วยแม็กอาลิสเตอร์ โดมินิก โซบอสไล และไลอัน กาเฟนเบิร์ต ส่วนแดนหน้า สามประสาน ได้แก่โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ ดิโอโก โชตา และดาร์วิน นูนเยส ที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงเหลือเกิน ความน่าสนใจในเกมนี้ คู่นี้นั้นเคยเจอกันครั้งล่าสุดเมื่อปี สองพันแปด นู้นเลย โดยลิเวอร์พูลสามารถถล่มเอาชนะไปแบบขาดลอยในศึกบอลถ้วย เอฟ เอ คัพบนเวทีลีกสูงสุด นั้นไม่ได้พบกันมานานแล้ว แน่นอนว่าถ้าเทียบจากฟอร์มการเล่นณปัจจุบัน ลูตันทาวน์ถือเป็นทีมรองค่อนข้างเยอะ หรือจะเรียกว่าห่างชั้นกันเลยก็ว่าได้ ทั้งคุณภาพนักเตะ รูปแบบแผนวิธีการเล่น ตอนนี้นักเตะลิเวอร์พูลก็อยู่ในช่วงที่กำลังมีความมั่นใจเต็มเปี่ยม เล่นกันได้อย่างลงตัว และมีประสิทธิภาพที่สูงมากๆ งานนี้แม้จะเป็นเจ้าถิ่น ก็จำเป็นต้องเล่นเกมรับเป็นหลัก ปัญหาคือการป้องกันนั้นทำได้แย่มาก มีช่องโหว่และความผิดพลาดเต็มไปหมด มีโอกาสที่จะโดนแนวรุกของหงส์แดงลิเวอร์พูลบุกมาเจาะตาข่ายได้ไม่ยาก พร้อมทั้งสามารถเก็บสามคะแนนกลับออกไปด้วย เกมนี้เราชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลอย่าลืมลุ้นตามลุ้นตามเชียร์หงส์แดงลิเวอร์พูลให้สามารถเอาสามแต้มกลับออกมาจากทีมลูตันทาวน์ได้สำเร็จ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ